วันนี้เรามารีวิว ห้องน้ำญี่ปุ่นกันนะคะ ชอบอยากเอาไปบ้านนี่คือแบบธรรมดามากแล้ว จะเข้าแล้วก็ต้องเปิดไฟเปิด จึ๊กจึ๊ก ทันแลน พอเข้ามา แล้วก็ต้อง นี่เลยมีสวิตช์ ฝาชักโครกใช่ไหม เรากดนี่ ชักโครกก็จะยกขึ้นอัตโนมัติจ้า นี่เลย พอเรากดสวิตช์ กดปั๊บ ชักโครกก็จะยกขึ้น พอเราปิดปุ๊บ ก็จะลงจ้า พอเราปิดสวิตช์ปุ๊บ ก็จะปิดจ้ะ พอเรา ทำธุระเสร็จ เราก็ปิดฝาแล้วก็กดน้ำ น้ำก็จะเปิดนะจ๊ะ ที่ดีอ่ะเวอร์ตรงนี้ค่ะ น้ำก็จะไหลมาให้ล้างมือ ไม่ใช่มีแค่นี้ ตอนนี้ก็จะแบบ ถ่ายหนักถ่ายเบากดน้ำกดอะไร ไม่ต้องมีที่ฉีดนะคะ นี่เลยมีสวิตช์ เปิดสวิตช์ น้ำล้างก้น เปิดน้ำ คือดีอ่ะอยากเอากลับไปบ้านด้วยอ่ะ แต่เขาใช้แบตเตอรี่อ่ะ สมมติว่าเราเปิด ทีนี้จะเข้าแล้วนะ ก็จะเปิด ปั๊บ โอ้คือดีอ่ะว้าว